เอส ทู เอช Store เสื้อยืดลิเวอร์พูลสุดเท่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อโปโลมีมากมายหลายแบบและสไตล์ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ก็เท่ เริ่มต้นเพียง สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น สาวกหงส์แดงไม่ควรพลาด สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิปเลยค่ะ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ไหวไหมเจอร์เก้นคล็อปเปิดชื่อสามนักเตะทดแทนฟานบิโย ทดแทนฟานบิโย แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องไปฟังนะฮะเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยชื่อสามนักเตะที่พร้อมลงมาทำหน้าที่แทนฟาบิโยในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลังพากันเจ็บไปหมดแทบไม่เหลือใครอีกแล้ว เจอร์เก้นคล็อปนะฮะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมั่นใจว่าลิสวิลเลียมนาธานีฟิลิปและ บิลลี่คูเมเตโอสามกองหลังดาวรุ่งมีศักยภาพมากพอที่จะก้าวขึ้นมารับบทบาทเซนเตอร์แบ็กแทนฟาบิโยที่โชคร้ายบาดเจ็บจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีนัดที่สองที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะมิทิลันสองประตูต่อศูนย์เมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ มิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนต้องถอยตัวเองลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กในช่วงหลังหลังจากที่เวอร์กิลฟานไดส์ปะกำลังคนเก่งบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขณะที่ชูเอลมาเตปก็มีสภาพร่างกายดีไม่ค่อยสมบูรณ์ทำให้เหลือแค่โจโกเมสที่เป็นตัวหลักแต่สุดท้ายฟาบิโยก็มาเจ็บอีกรายนะครับโอ้ยกูเครียดหลังจากที่ฟาเมนโดบาดเจ็บต้นขาไปนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็ส่งลิสวิลเลียมลงมาเล่นแทนและคาดกันกันว่ากองหลังในวัยสิบเก้าปีจะได้ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงเลยนะครับคู่กับโจโกเมสในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่หงส์แดงจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับเปิดเผยว่าลิสวิลเลียมทำได้เยี่ยมมากๆนั่นเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเขาคุมแนวรับได้ดีและสั่งการได้อย่างยอดเยี่ยมมันเป็นเกมที่ดีมากๆสำหรับเขาปัญหาเดียวของเราในเวลานี้ก็คือเรามีเวลาก่อนสี่วันที่จะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและทุกๆวันพวกคุณคงจะสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาและเขาต้องรับมือกับมันให้ดี เขามีความสามารถเขาเพิ่งแค่อายุสิบเก้าปีเท่านั้นเขาลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วสองนัดและเขาก็พบกับชัยชนะทั้งสองเกมเขามีอนาคตอย่างไรก็ตามเรายังมีนาร์ฟิลิปเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กและบิลลี่คูเมเตโอที่ลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับกุนซือชาวเยอรมันกล่าวทิ้งท้าย บทสรุปนะฮะก็สามคนนี้นะครับจะได้โอกาสลงเล่นแล้วนะครับแต่โอกาสน่าจะตกไปเป็นของลิสวิลเลียมมากกว่านะครับ ก็มาดูกันนะฮะว่าเจ้าหนูมหัศจรรย์ลิสวิลเลียมจะทำได้ไหมนะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะทำได้นะครับดูจากเกมนัดที่พบกับมิทิแลนด์นะโอ้โหลอกเลียนแบบเวอร์กิลฟันไดมายังไงอย่างนั้นเลยนะฮะทั้งเด่นลูกกลางอากาศตัวก็ใหญ่นะครับแถมยังนิ่งเกินวัยอีกนะครับโอ้ยเป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับลิสวิลเลียมแฟนหงว่ายังไงนะฮะไปถล่มคอมเมนต์ใต้คลิปกันเลยนะครับอยากได้ใครนะฮะ สื่อเปิดเผยข้อมูลลับ Dayot Upamecano มีค่าฉีกสัญญาสุดถูกเพียง สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมนะครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่สองเดือนหรือสี่สัปดาห์เท่านั้นก็จะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งโดยในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับ Dayot Upamecano และคาดการณ์กันว่าน่าจะเบนเป้าไปหานักเตะรายนี้ในเดือนมกราคม โดยตามการรายงานจากซันเดย์เวิลด์นะครับได้นำข้อมูลที่น่าสนใจออกมาเปิดเผยให้ทราบกันว่า Dayot Upamecano นั้นนะฮะมีข้อมูลที่น่าสนใจระบุไว้ในสัญญาว่าเขามีค่าสิทธิสัญญาอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น โดยเงื่อนไขการเปิดใช้ค่าฉีกสัญญานั้นจะสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้าหรือจบฤดูกาลนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าหงส์แดงมีแนวโน้มที่จะต้องพยายามเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งแนวรับของทีมหลังจากที่เสียเวอร์กิล ฟันไดส์และฟาบิโยในระยะเวลาไล่เลี่ยกันและโจเอลมาติฟก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะฟิตสมบูรณ์และหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเป็นกำลังหลักของทีมได้ โดยตามรายงานนะฮะจากอาร์เบไลซิกก็ได้ออกมาคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัว Dayot Upamecano ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันยินดีที่จะทำธุรกิจกับลิเวอร์พูลด้วยด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์เนื่องจากว่ากองหลังชาวฝรั่งเศสมีข้อกำหนดการปล่อยตัว สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์นั่นจะสามารถเปิดใช้งานได้ในช่วงตลาดฤดูร้อนและถ้าหากลิเวอร์พูลนะฮะอยากได้ตัวในทันทีในช่วงเดือนมกราคมก็จะต้องเพิ่มเงินอีกสักนิดหน่อย แต่ตอนนี้การล่าตัว Upamecano ของลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้วเพราะในตอนนี้สโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะไล่ล่าตัว Upamecano แข่งกับทางลิเวอร์พูลและพร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์ที่อาบาไลซิกตั้งราคาไว้เช่นเดียวกันโดยตอนนี้นะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนำตัว Upamecano ไปยืนจับคู่กับแฮร์รี่ แม็กไกวร์แทนที่ของวิกตอร์ลินเดเลิฟที่ฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้ ซึ่งหากพิจารณาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วเป็นไปได้สูงที่ทาง Upamecano จะไม่ได้อยู่กับทีมอาบาไลซิกจนถึงระยะเวลาเปิดใช้ค่าฉีกสัญญาและน่าจะถูกซื้อตัวออกจากทีมไปในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะครับโอ้โห นักข่าวดังอ้างหงเคยสนตูรามจริงจังก่อนเปลี่ยนมาเป็นชิวโชตา หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเคยวางตัวมาคัสตูรามแนวรุกตัวเก่งของโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคเป็นตัวเลือกแรกอย่างจริงจังก่อนหน้าที่จะเซ็นสัญญากับดิโกโชตาซีเอ ตามคำกล่าวอ้างของนักข่าวชื่อดังนะครับ อาแลงวาเนกรีนะฮะนักข่าวของมูวิสตาระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นให้ความสนใจดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของลียองตูรามอดีตชุดแชมป์โลกกับทีมตะไก่อย่างจริงจังมาก่อนอย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วทีมหงแดงก็ได้ประเมินความเป็นไปได้พวกเขาตัดสินใจเปลี่ยนมาทุ่มเงิน สี่สิบห้า ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวดิโกโจต้ากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสเข้ามาสู่ลิเวอร์พูลแทนนะครับ ก็เป็นการ เปลี่ยนใจมาซื้อดิโก้โจต้าที่ถูกต้องเลยนะฮะเพราะโชต้าเล่นดีจริงๆนะครับก็สี่สิบห้าล้านยูโรเป็นเศษเงินไปเลยนะฮะโอ้โหก็เล่นดีจริงๆนะครับน่าจะทดแทนสามประสานได้อย่างสบายๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะสำหรับดิโก้โจต้าแต่ตอนนี้เล่นดีจริงๆ อดัมลาลาน่าชมทีมซื้อขายนักเตะของหงแดงที่คว้าดิโก้โจต้ามาร่วมทีมได้ อดัมลาลาน่านะครับพ่อเขาดกอดีตแข้งจอมเทคนิคของลิเวอร์พูลออกมาชื่นชมทางทีมงานการซื้อขายนักเตะของทีมเก่าของเขาก็คือหงแดง หลังทำผลงานเป็นชิ้นโบแดงเลยนะฮะในการดึงตัวดิโก้โชต้าแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสมาสู่ทีมได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โชต้าถึงทำไปแล้วถึงสามประตูกับลิเวอร์พูลในการนี้ซึ่งเป็นเกมที่ลงเล่นในแอนฟิลด์ทั้งหมดด้วยทีนี้อดัมลาลาน่ามองว่าทีมงานการซื้อขายของนักเตะหงแดงนั้นควรได้รับเครดิตไปเต็มๆกับการปิดดีลแข้งวูฟแฮมตันวันเดอร์รายนี้มาร่วมทีมได้สำเร็จ พวกเขาทีมงานการซื้อขายทำงานได้อย่างสุดยอดจริงๆนะ ลาลาน่านะครับพูดถึงดาวเตะที่เป็นผู้สืบทอดหมายเลขยี่สิบของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ต่อจากตัวเอง ดิโก้โจต้าพิสูจน์ให้เห็นคุณค่าของเขาแล้วในช่วงที่ผ่านมา ยิ่งนานไปมันยิ่งออกมาให้เห็นเรื่อยๆเลยนะครับตอนแรกที่ผมย้ายไปลิเวอร์พูลผมพยายามหนักๆมากต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งปีหรือสิบแปดเดือนกว่าจะปรับตัวเข้ากับทีมได้ แต่กับแนวทางที่ดิโก้โจต้าเขาเป็นเขาเข้ามาแล้วสามารถปรับตัวและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทันทีเลยนะครับผมก็ตกใจเหมือนกันนะฮะเล่นดีจริงๆนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับเป็นประจำวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าส่วนหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะพบกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเนื่องจากแมตช์ที่เจอกับมิดทิลแลนด์นะครับเราก็พักผู้เล่นสามประสานในแดนหน้าเอาไว้เป็นตัวสำรองนะครับโดยได้ลงมายืดเส้นยืดสายกันประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมนะครับนั่นแสดงให้เห็นถึงความฟิตแล้วนะฮะที่จะเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมโดยเจเก้นคล็อปนะฮะมีเรื่องปวดหัวก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าโจเอลมาติปจะหายเจ็บกลับมาไหมถ้าหายเจ็บกลับมาไม่ได้นะครับจะเป็นโอกาสของริสวิลเลียมที่ได้ยืนตัวจริงคู่กับโจโกเมสนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเช้านี้ประจำวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับก็มีสองช่องทางให้ได้รับชมกันเลยฮะใช้ผู้บักคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนพันธ์แท้ซึ่งผมแอดมินวิงโชว์จัดให้นะฮะตื่นเช้ามาเล่าข่าวให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับครอบครัวหงแดงต้องติดตามนะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.